พันธ์
ตนแล้วจึงประมวลเอาว่ายาตา
เมียหลางคุณสุด คุณพ่อประสบคำวิภาคคุณเมียดวงใจพิญญพงศ์
ติ
จุดเทียน
ตากาดมาพัฒนาจากกับรอบกันนาห่างก่อกาว
บูชากันเทศ
เป็นโอลานสักทางอันส่วนนั้นซอยหน่อยเนือง จากวรบวนวาสุสาโกเท วันทันโตกินจามิตาวา ปานาเจตาบุชนามาจุรังนี้ เป็นข้าวเปียกขาเวดุลาปิกุทางลายพระตถาคตาหัมเพิงเถิงปาน จุบันนานลวงเลี้ยวปางก่อนจะก้าวถึงพามพูนสื่อว่าส่วนสุขใหญ่นาโลกเมื่อเท่าข้างวำเบาคือพี่ใจบดีหูพายมาได้นางนมนา เท่าภูมิกวงบ่าเมียนมนาเบียดเบียนใจมันก็จำเท่าให้ไป หลวงพงไพป่าเทศหอที่ทาวาสงเทศสร้างสามานาธรรมมันก็จอ จอมทำลูกเท้าพามเวียนเกลาเงาทางไว้อัศจรรย์ไม้มีเสียงเนืองนั้นบ่อากาศสายฟ้าฟาดผู้เพียงพร้อมว่าความเกเรกิ้วโกนการทำให้ หัวสองสีปางนันเทวทัตโตก็หากแม่นเทวทัตตาเทลาอังการธรรมเวนะสุสาตแก่ปบาใจที่ลาตันทกตาบ่มีใจกรุณาสักยานหมดเสียงสาด ไปสู่อาเวจีมานีในการละบัดนี้แลนาสุโสกสายามิตาตานวาลานางมาผู้ใดนั้นโสดนาซอยโสดโสภาสวานางอามิตาตานุ่มเงา ได้พามเทา มาเป็นผัวเมื่อนางหัวเยี่ยมเยี่ยมสองไฟแก้มดังทอง นางปองนี้บ่ได้ขี่ให้นี้พามตีตนวันนั้นบ่ แม่นคนใดละใครต่างนากินจามานาวิกากองหากแม่นละนางผู้มีมารยาแห่งหออุ้มทองหอทอบุญเฮืองผ่านตานทาคาตาแผ่นดินอดบ่ได้ ยาซองไว้ไปไหมในอเวจีธานีละในกาลบัดนี้ จิตภู ตวาในละอันจิตภูตนบรสุตาเดินบา ละถือหน้าไม่บัวเดินลงปางนั้นฉันโนก็เดือละ หากแม่นมาหาฉันนางอามา นันเป็นนายละมาแก้ววรคันโชคสมพันโตออกมาบวชว่าได้ถือว่าสันนาเทลาในกาลบัดนี้แลนางอาจุนโต อันวานดาบวชอันพาโคตในกิริสือว่าจุนตลสีปางนั้นก็หากแม่นมหาสารีบุตรตนบรสุด้วยปัญญา เกิดมาเป็นสาวสาวกำปัวแห่งผู้ปตถาคตาใน การลามบาดเนีย วิสุกัมโม อันว่าวิสุกัมเทพบุตรตนชาลาดหูหาพักพระราชาอาจาแห่งพระอินทราธิราชลงมานิรามิตยังภาวนาสาลาทั้งพระลามากไม่ ไว้ให้แก่กาติญาลานสีปางนานก่อนหากแม่น มหาโมคคัลลานาตนมีฤทธา อานุภาพโลกาเกิดมาได้เป็นสาวกกำสายแห่งผู้ปตถาคตาในกาลบัดนี้แลนา สังโฆ อันว่าพญาอินทาธิรา ตนลงอาจอา นอลานหากำจัดหนีไปบวชในกิริป่าไม้ นางบอลาลาแกนไทยองค์เดียวคอยไปตามสีเฉลียวสมบัตินำไปปานตีบาทไทยที่ลาดผัวขวนปางนั้นบาทนี้บ่แม่นคนใดใครตั้งนางคือว่าละนางแก้วยอดฟ้ามิงมงคู ละสื่อว่านางสัวลาง ทาลาพิมพางามแงอันเป็นแม่แห่งเจ้าหนลางหุ่นกูมาละในก ลบัดนี้แลนาสาลีกุมาโลอันว่าเจ้าสาลีลานกุมมารลูกสายลูกสมพันธ์ผู้วนาถบาทไทยที่ลาดให้เป็นทานแก่สุยสกาพามวันนั้นก็หากแม่นเจ้าลาหุนกุมา ลาสมพันตนตกแต่งบวชแล้ว ก็หากแม่นลูกแก้วกูปตาทาคาตาในกาลาบานีแลนางกันหา ชีนาส่วนดังนางกันหาอ่อนน้อยอันเป็นน้องลาสอยสาดีสุนโซปีเอาจากห้องให้อยากกินนมวันนานหากแม่นละนางผู้บนวันนาปานแบงโสมเจ้าแข้งเขียนมาทางหูตาพี่ลานคิ้วกองการควรชมข้อกลมทางนมตุ้มเต่าเป็นที่สาบันของใจสายไผ่เห็นได้อยู่บ่ได้ละแน่ดินไม่แสนกระสันนอนคืนวันฝันละแฟงก่อนใจจงจอดที่หนละ พอว่านางได้กาทำกุศลบุญมา ใจเจ้าหากสมบานเพื่อนาง ว่านางได้ให้ทานบานผ่านดอกคำมาแต่ศาสตร์ก่อนบุญนั้นย้อนน้ำลุงอานิสงส์ผาดอกคำมาบานแบ่งสมเขาแข็งละสาวสาวันลดกะจวงจันหอมเฮินไผ่เห็นซื่นทานาใจ ละแม่นมีทุกข์ในใจข้างแขนกองหายหลังคนนะลืมแรงง่ายมาเลี้ยวหอพอ ทอลูบหอ ดอมได้มีใจหมายหาคอตั้งใจต่อ อยากเป็นสองลางคนปองหางสู่แหนงสู่ขันใจตายคิดอุบายบายลมลูกไก่กินจุบหนาวมาชมเสียงเรือคมทั่ว คงเขียนลือทั่วดาวเพศเมืองไก่ฝูงเบาไทยเท่านุ่มสู่คุมพร้อมสิ่งกันนางลิงเห็นเยาวจังเป็นโทษนะจึงละพาลีโพดเหาเฮือนนี้สิหานี้มาบวชด้วยได้ซื้อว่าอุบลวันนาเทลีภิกขุนีในกาลบัดนี้ชันทิสาหาสายโยนินทีโน โยธาหารทั้งหลายหกหมื่นหน้าสอยเสือนละโฉมงามเกิดมาตามพระบาทเจ้าจอมนาถพระราศีปางนั้นบาทเมียละคือว่าบริษัทสีปาการผู้มีบุญสมภารบ่ประมาณตั้งอยู่ละในโอวาทกูพระองค์ใดทรงสมานาคมเป็นละปาถมในสำนักพระบรมสาธาในกาลบาทนี้แลนาเวนสันตาโล ลาสาอันว่าพญาเวสสันดรตนใดมีใจอัลลามปังกอบด้วยกรุณาปรารถนาเอาอย่างสัพพัญญูตาญาณดวงผ่านแผ้วให้ลูกแก้วและเมียหากเป็นทานในเก้าวงโคตปปตาคีรี ละเพื่อจักถือเอาอย่างยอทานละบาลามีดวงยิงเพื่อจากได้ละตาสัพพญู เป็นกูไตตองโลกนำสัตว์ให้พ้นจากโอคาสงสารหังเอวังคือองค์กูพระตถาคตาตนกระทำให้เป็นปานยศปวดสัตว์โลกให้พ้นคำโอกาสงสารให้ได้ถึงเมืองแก้วกล่าวคือ วางอามัวตมหานาครนิลพันยุจิใจจีใจบ่ได้ขาดสายในกาลบัดนี้แลนา ตุมเม ภาวันตานวาทานทางหลายเมื่อจากฟังธรรมอย่าได้เลี้ยวหลังแลอาปางอย่าปากอย่าได้งวกจากจราจาตุมเหภวันตานวาทานทั้งหลายเมื่อจากฟังธรรมอย่าได้ทรงมาลาปาดามดอกจะได้ใส่ผ้าพอเขียนหัว ให้ตั้งตนตัวให้ซื้อฟังแล้วจื้อจำเอาไว้ในใจทุกตนทุกคนเท่าวันเถินนาครกันนั้นปาดาปาดาไปด้วยพระคาถาสี่สิบเก้าพระคาถา เนทีตังก็เสด็จบรบวนควรเท่านี้คนแล
จบตาเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ้ยพระเวท
ก็